นอบน้อม ดวงใจของท่านที่ ให้กำลังใจมาชมและปรบมือให้ผู้ชราอายุ แปดสิบแปด นะคะ อันที่จริงก็จะจูงออกมา บอกไม่ต้องจูง <laughs> ว่าอยู่ท้องไร่ท้องนาก็เดินได้ <laughs> ตอนนั้นมีทุยนะ <laughs> ค่ะ วันนี้เป็นวันมงคลแห่งชีวิต ที่ได้มาร่วมงานของบรมครู ผู้ให้กำเนิด รวงทองทองลั่นทม เมื่อเอ่อ ท่าน เอ่อตอนนั้นรวงทองอายุ สิบเจ็ด นะคะ ก็ณวันนี้ บรมครูก็ อยู่ที่สูง เป็นบุคคลของโลก และเป็นผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ ต่อคำว่ารวงทองทองลั่นทม เอ่อทาง เอ่อวง สุนทราภรณ์ผู้ เอ่อคุณอติพรสุนทรสนาน เสนวงศ์ก็ได้กรุณาให้ เปิดด้วยเพลงชื่นสุข เพราะทุกคนมีความสุขอยู่ด้วยผลงานของบรมครูผู้นี้ตรงนี้นะคะ ยามพระจันทร์สาดแสง งามทุกแห่งผ่องเพ็ญ จ้องมองแลเห็นดุจเป็นตัวเธอ พรำเพ้อคะนึง ลอยเห็นเด่นฟากฟ้า มองนภารำพึง ฝากใจ ไปถึง ติดตรึงความหลัง สั่งไว้ไม่เลือน คำรักร้อยคำจำมันภาพสัมพันธ์เคียงคู่